One, two, three, come on!
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมาหาหนูพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ได้พี่น้อง เอ้า ก็ไปเบิ่งเลยพี่น้องว่าสิได้หรือบ่ได้ ทุ่งนาพี่น้อง ทุ่งนาบ้านเฮาพี่น้อง มีแต่ทุ่งนา มาหาหนูทุ่งนาพี่น้อง
แหย่หนูพี่น้อง แหย่หนูในกกพร้าวพี่น้อง เฮาบ่ฮู้ว่าสิหมานหรือบ่หมานพี่น้อง
ลัด ลัด ลัดทั้งกอกล้วย ลัดทั้งกอกล้วย ส่วน
มันแล่นไปทางเหียพุ่น บ่ทันออกไปพุ่น
โอ้ แม่บ่เข้า ทางนี้บ่ ลัดปลากล้วยดีๆ ลัดปลากล้วยดีๆ ไปปลากล้วยนะ นี่มัน
เดี๋ยวให้เราหนีก่อน เดี๋ยวผม
เห็นไหม
แชร์ได้นะครับ
เห็นแล้วบ่
เอาเว้ย โอ้ย กดเว้ย
เออ
เฮ้ย คอยแย่เอา คอยแย่เอา เดี๋ยวก็แล่นมาหา มึงอย่าเข้าใกล้แฮงมัน
ไปแล้ว โอ้
ย
มึงเนี่ย มึงเนี่ย โอ้ย บอกว่าหนูมา หนูมาก็บ่ระวัง
บ่ทันใกล้ บ่ทันใกล้
โอ้ หนูใหญ่แฮงมองนี่นั่นน่ะ โอ้ เฮือนมันไปเลย แล้วไปถามมา
โอ้ย มันจะด่านมันเลย
หูมันพลอย หยังล่ะ นี่หู
มันแล่นไป แล่นไป
มันเข้าในนี่นี่
มือน่ะนะ กลับมาแล้ว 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 กลับมานี่แล้ว ไป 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 ไป
ตัดใส่เขานี่
ไสล่ะ โทรถามก่อนติล่ะ
ไปนี่
ผลงาน ผลงานพี่น้อง มื้อนี้ผลงาน มาหาหนูพี่น้องมื้อนี้
สุดยอด สุดยอด ให้ใส่อันนั้นวะ เอาออกมาน่าสนุกขุนซะละ
ถ่ายคนรถนี่ติล่ะ
ฝนมันสิปลิวมานี่ กินข้าวได้บ่
ล่นหนูพี่น้อง
ไลฟ์สดไป
อัดคลิป ตัวใดว่าต้องขุดเอาวะ
เดี๋ยวพี่
ต้องขุดแล้วก็ได้บ่ได้ โอ้ ขุดเอา ว่างเขาต้นแบบบ่มีคนยำเบิดนั่นเลย
ส่วนมากนี่ยามล่นนี่หางสิเสียเนาะครับเนาะ
เอาหางออกก่อนติ ละไฟฟ้าหล่นเอาออกบ่ได้ได้นั่น เอาออกเลย สุกมันออก
เอามา ใส่ ใส่ ลังไฟกำลัง
หักโคมา หักโคมา เรื่องหุ้ยบัด ของแซ่บเมืองอีสานพี่น้องเอ้ย
อาหารบ้าน
ๆ ไทยเมือง
อ้าว ล่นหนูพี่น้อง ล่นหนู
เอาที่ตก
เก็บไปถูกจอด
มันล่นดอกมันจีเอา
เก็บไปหดพวกรถทัวร์ อ้าว บ่กิน ใส่เกียงได้ไหม
อยู่ในอันนั้น ในถุงผ้า
รถ แม่นบ่เสีย
ของมันใหม่ๆ ใหม่ๆ เด้อ
ใหม่ๆ เด้อ ใหม่ๆ เด้อ
ก็บอกทีเดียวมันขาวโลด
ใหม่ก็ใหม่ๆ ตัว แล้วแต่พี่ว่า
ทีมงานพี่น้อง มาหาหนูมื้อนี้พี่น้อง
ทีมงานคุณภาพ
เออ อู้
อ่ะ โอเคนะ
ตบ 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 ไปโลด ไม่ไหวก็ใส่อีก
ขึ้นเฮ็ดงานทางไหนเนาะ
ทางคำประกอบมากัดกระเบื้อง
เออ กัดกระเบื้องที่เบิด 500 โอ้โห ปกติคันกัด
ใส่ตัวนี้ อันนี้แล้วเอาไปให้น็อตขั่ว
ไปโลด ใครดอกมีปลาขั่วอยู่
น้ำยำปนอยู่ก็ตั้งอยู่
เอาไปเนาะ ขนาดที่ล่ะ ขนาดผู้ขั่วนี่
พ่อครัวพี่น้อง ผลงานพี่น้อง ผลงานมื้อนี้
เขาก็พอเกี่ยวแล้วว่าซั่นพี่น้อง มาเกี่ยวใส่แน่ว่าซั่น
ทุ่งนาพี่น้อง
มื้อนี้มาเกี่ยวข้าวหมานหนู
เขาเกี่ยวซั่นแหละ กำลังได้งานหนึ่งว่าซั่น
เกี่ยวแล้วงานหนึ่ง
เฮ้ย ทั้งขั๋วทั้งก๋อยพี่น้องมื้อนี้
ฮะ พี่ตัดแล้ว ตัดแล้ว
ยามหลายก็หลายงาน ยามบ่มี
ยามมี
ปิ้งหนูพี่น้อง ปิ้งหนูสิขั่ว ปิ้งหนูสิก๋อยพี่น้อง
ยามมี
ทั้งขั๋วทั้งก๋อยพี่น้อง
จนได้เลือกไป
คักมื้อนี้หมานพี่น้อง
นี่ไปใส่น้ำปลานะ
หนูพี่น้อง
ปลาแดก
หัวสิไข่พี่น้อง ใส่เกลือพี่น้อง
นี่เราให้หน่อย
ข้าวคั่วพี่น้อง พริกเลยข้าวคั่วพี่น้อง
เอาลง เอาลง
เขาไปเฮ็ด
รู้เลยดิ
ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง ชูรสพี่น้อง ใส่หน่อยแซ่บหน่อย บ่ใส่บ่แซ่บเลย
ก่อนว่าเราไป
ถือมาเทใส่ไป ตู้เทใส่โซดา โซดาไว้หลาย
อยากได้กินโซดา
ใส่หลายเติบเลย
พอหลายๆ ดูดนี่นะ
โอ้ย แซ่บปากแซ่บดากแล้วพี่น้อง มื้อนี้พริกนี่คักขนาด
ตัวนี้ขั่วครับ ตัวนี้ขั่ว
ขั่วใส่คน นี่
คนนั่นละ คนนิสัยหมอแน่นั่นกับหนู
หอมแล้ว หอมแล้ว
พอ
โอ้ ใส่อยู่ตัวมือ ใส่เนี่ย
เอาลงยา
แสดงว่า เดี๋ยว จับคุยข้างหลังบ่ล่ะ
เวลาหลัง
ใส่ผักสไลด์นะพี่น้อง ยอดมะละพี่น้องใส่ขั๋วหนูพี่น้อง
ท่านายดิ ไอ้ท่อเขาห่างเลย
พ่อครัวพี่น้อง
บ่เคยห่างเทื่อเด้อ
เครื่องเสีย ยังวะ
โอ้ย
ว่าเขาจะติดใจเลย
ขั๋วทั้งก๋อยพี่น้องมื้อนี้
สุดยอดสุดยอด
มาพี่น้อง
ก่อนพวกราคาแห้ง
เบียร์
ครับน้ำ
เบียร์ได้เป็นเบียร์บ่บ้าง
น้ำมันตักกินก๋อยบ่ได้โคตรได้
เบียร์เพื่อนยังกินเหล้านะครับ ติดได้เบียร์บ่
มือแต่งตัวขา
เออจัง
ครัวพี่น้องตัวนี้ขั๋วพี่น้อง
จักมื้อ จักมื้อ
ตัวนี้ปิ้งสิก้อยพี่น้อง
ต้องทำหมื่นนะ
เป็นยังไง
เฮ้ยผมคือตำรวจเฮ้ยนั่นน่ะ
ถ่ายวิดีโอไว้แน่นะว่าย่านแห้งย่านเริ่มทำสดเขานะ
มันบอกผมหัว
คลิปตกหมดอย่าว่ากันได้
ผักหนูพี่น้องผักหนูสิก้อย ผักหนูผักหนูสิก้อย
โอ้ยขโมยผู้หญิงเขาเป็นเจ้าอาวาสได้เงินแล้วปานนี้เสื้อเขาหลุด
กันยังว่าจะเว้ายังว่า
เขาบวช ซิกออกมาย้อนผู้หญิงซื้อได้นี่บวชนี่
แท้จะได้กระเสียบด้วย
ไปล่ะที่มีบ่
โอ้ยบวชยังบ่ได้เฮ็ดหยังบ่ได้เฮ็ดเวียกตัว
วายจะเจ็ดล่ำแล้วก็ปลาถิ่มไปที
หิวข้าวแล้ว
คักพี่น้องคักมื้อนี้
เอามาหน้าไอ้ดอก
ดิ้นเลยจี ตัวลิ้นเนี่ย
ยามรุดเมื่อไปเดี๋ยวนี้เก็บกินเลย
โอ้ย
ไปเลยมาสียา
บีกินแต่เฮิง
เบิดแล้ว
หมูนี่ก็หนูนี่บ่คือกันเลย
ฮ้อนบัดไปพะว่า
หวานปานนี้ หิวเลยเด้ สิเช้า
ขวางใส่หยังแน่ล่ะจ้า ขวาน
นี่ของบักสั้นมีโทรทัศน์ตัว
เนี่ยคอยนะ บ่ได้กว่านี้
คักพี่น้อง คักมื้อนี้ ทั้งขั๋วทั้งก้อยพี่น้อง
เพิ่งได้คันพอเอิ้นถึง เพิ่งได้ถึง 15 ตุลา
เกี่ยวข้าว บ่ 15 10 นี่นะ บ่นี่ละ เดือนหน้าจักมื้อใด
เจ้าของบ่เมือก็ไปเกี่ยวให้แหน่เด้อ นี่บ่ดอก เจ้าของบ่เมือก็ไปเกี่ยวให้แหน่เด้อ
โอ้ เฮาบ่ได้ไปรถใด
เช่าไปหรือบ่
เฮาไป เฮาหาเงินบ่ทัน
เอาบ่นี่เนาะ
เมือเกี่ยวข้าวเจ้าของเสือก็สิขึ้นมา
โอ้ สุดยอดพี่น้อง สุดยอดมื้อนี้
เมือโตออกพรรษา
ก้อยหนูพี่น้อง ก้อยหนู
ออกพรรษามื้อใดวะ
ที่ 1
โอ้ย เมือทันบ่นี่
ทันเอาโลดละ
เป็นไดมื้อ
ก้อยพี่น้อง ก้อย
ปลาแซ่บบ่ได้เด้ ให้เขาใส่ก้อยก่อน
ก้อยนิดเดียวอยู่
โอ้ย เกินเดียว
อยู่ในเดียวนี้
เดี๋ยวพอเข้มหน่อยนั่นน่ะ
มีใส่เผ็ดอะไร เอ้ย ท้องเรากินบ่ได้เผ็ดนะ
เฮ้ย กินบ่ได้ โจกให้
หนูพี่น้อง
มันยากเด้
ทั้งขั๋วทั้งก้อยมื้อนี้ ก้อยหนูตัวนี้
ที่มาโทษขั๋วทำไมเนาะ กินได้เบิดทุกอย่าง
บ่ จังแล้ว พอเราเผ็ดโทษกันอีกเว้ย
ของบูของบีดนะ ผู้กินได้เบิด
เข้มหย่อนอยู่บ่จ้า
เป็นหัวได้เจ็ดแปดครับ
น้อยหนึ่งหั่นน่ะ
มาพี่น้อง มาดิ
ข้างพุ่นเลยนะจ้า
เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
ว่าบ่ผมบ่ต้องก่อยหรอกนี่ ผมมีบ่
เดี๋ยวให้เขานั่นติด
อย่ากำนา
เขานั่นติดกัน
เข้ามาเสียเข้ามา
ขั๋วพี่น้อง ขั๋ว
เออ สุดยอด สุดยอด
นี่ก้อย ทั้งขั๋วทั้งก้อยพี่น้อง หนึ่งทีมงานพี่น้อง คักมื้อนี้พี่น้อง คัก ทั้งขั๋วทั้งก้อยพี่น้อง
ไม่ยกปล่อยเลย
มา เสียมา เข้ามา
เป็นไดสามี แซ่บบ่สามี แซ่บบ่
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
คือปวดที่ยังนี่
คักมื้อนี้คัก
เดี๋ยวเผา
เดี๋ยว มาพี่เจี๊ย
มา มา มา
เอา เอา นี่
กินมันก่อน
กินขั๋วหนู กินข้าวเที่ยงพี่น้อง
ว่าสีก็ตัวนั้นด้วย
รอฟังขั๋ว
บรรยากาศพี่น้อง มีทุ่งนาพร้อมพี่น้อง กินฮ่มไผ่พี่น้องมื้อนี้
โอ้ย
มาแม่
เอา เอา
กินแมวพวกชายอยู่หั่นล่ะวะ
ความเราแม่โค้ง แต่โทรเวลาเขาคนหน่อยคือว่ามาเล่น
มื้อแลงมื้อแลง
ยูทูบเนาะ
ไปตัดเบิ่งมื้อแลง
โอ้
ไปตัด บ่ปานใดแล้ว มื้อวานก็นำอยู่ มาซื้อ
พักคือกัน
ขั่วกับแซ่บเนี่ยขั่วกับแซ่บ
ไข่ของเมื่อวานอยู่เว้ย
เอา ร่วมกันกินอยู่บ้าน
แบบอ่ะ
มันบ่แซ่บกว่าเมื่อวานอยู่เมื่อวานมันเป็นจังไดดอกกินอยู่เฮือนเป็นจังได
โอ้ยบ่อยลงสั่ง
เมื่อหันบ่ผ่าน
จักเป็นจะได้บ่มาคมเนาะ บัดนี้เรื่องเขาบ่หลามคมคือกันนะ
ของมัก
แซ่บคักพี่น้องบรรยากาศมื้อนี้
ปากเราไฟระเบิดเก็บมาหน่อยเถอะ ไม่ใช่ใจเนาะ
คักพี่น้องมื้อนี้
กินน้ำ
ทั้งขั๋วทั้งก๋อยพี่น้อง
เออสุดยอดสุดยอด
ทีมงานพี่น้อง แซ่บบ่ช่างมี
แซ่บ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 
บ่ต้อง
คักมื้อนี้คักพี่น้อง
แล้วไม่เท่าเจ้าของอยู่เจ้าบ่อยู่
คักพี่น้องคักมื้อนี้
หายหอย
ขั๋วหนูพี่น้อง ทั้งขั๋วทั้งก๋อยพี่น้อง
นึกว่าจะหายแม่นมา
อยู่นี่
ข้าวปลาพี่น้องจี้ข้าวปลามื้อนี้ จี้ข้าวปลานำกันพี่น้อง ทีมงานพี่น้อง
ทีมงานคุณภาพ
เดี๋ยวเราโหลดพี่น้องมื้อนี้
ทีมงานตกน้ำตัวเดี๋ยวที่ละ
ทั้งขั๋วทั้งก๋อยพี่น้อง ทีมงานพานทองมื้อนี้พี่น้อง พานทองพี่น้อง
ได้อาทิตย์
มาหายยังวะ
ตะกี้ต้องหายไปเลยนี่
ทั้งกินทั้งไห้ก็มีพี่น้อง แซ่บหลายพี่น้อง
เผ็ดเผ็ด
สดนะ
ไอ้ช่องก็บาทแล้วบ่ไอ้ช่อง บ่ปลากูจริงไม่ได้กินเขา
คักพี่น้องคักมื้อนี้ทั้งขั๋วทั้งก๋อยพี่น้องขั๋วหนูกินข้าวปลาพี่น้อง
หลายหลายปีก็เล่นจัดสองมาอีก
ทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง
นี่ของ
ห่มไผ่พี่น้อง
บรรยากาศ
บรรยากาศพี่น้อง เขากำลังสิพอเกี่ยวพี่น้อง
นั่งเกี่ยวเขาได้งานหนึ่ง นั่งเกี่ยวแล้วงานหนึ่ง
งานหนึ่งไปหาหนู
ฝากกดติดตามช่องเฮียโซน
บ่มี
Channel ผมด้วยพี่น้อง
บ่มีบอกบักพริกน้อยเนาะ
ต้องไปเอกเกมซักกับบัก เกมซักกับนายเกมไหน
ก้อยแซ่บแห้งพี่น้องก๋อยหนูพี่น้อง
นี่ตัวแต่เฮาสมมุติซาดูในที่เปลี่ยนกัน
ขั๋วยังบ่ปานใดพี่น้องขั๋วยังคือเก่าแต่ว่าก๋อยนี่เยี่ยม
นี่
ขัวก็แซ่บขั่วก็แซ่บ
อู้เสือก็จะอยู่ของ
คักพี่น้อง
เมื่อขอจะเจมซักกัน
เฮ้ย
ไม่หอย
เทเลย
มัน
กับไรพี่น้อง
แซ่บหลายแซ่บหลายพี่น้องแซ่บหลาย
ครับ
เออแซ่บหลาย
เอาจะตัวเลย
แบบไปยังไง บ่เขาจะมากินหวานไหม
เสีย
เดี๋ยวจะบอกเขาบอกดึก
เปียกกันแห้งหลาย
ก่อยเกียงตับเลยพี่น้องก่อยเกียงตับเลยพี่น้องโอ้คากแห้งพี่น้องมื้อนี้
ไปนี่ เอาเงินให้เลยนี่ แพ้ละ 200
แซ่บพี่น้องแซ่บ
ไปก็บอกเคยคนละ500ไปมาแรงนี่
บ่เล่นมวย
แซ่บพี่น้องแซ่บ
เดี๋ยว
เล่น
มื้อนี้
นี้ครับ
คนละตัวแน่ ไปเหลือกบ่ได้สั่นเว้ยเฮาตายถึงที่เล่นมวยโลก
แซ่บอีหลีพี่น้องมื้อนี้
อ่ะคือเรียนคู่ต่อสู้ชาโร่200คือเรียน
เก็บบักแกเดี๋ยวสิคนพ่อคนแม่คนบ่ยั่งบ่ว่า
เกียงตับพี่น้องเบิดเลยพี่น้องมื้อนี้แซ่บคักพี่น้อง
แซ่บครับ
สุดท้ายพี่น้องสุดหล่อ
ดูได้สิครับยังได้ดู
นี่แซ่บพี่น้อง
บ่ได้ กินโดนครับ
เออแซ่บอีหลีพี่น้อง นางก็บ่ยั่งพี่น้องมื้อนี้
โอ้ยต่างกับ